มาจากสปปลาว
โอ้
สบายดีท่านประธาน
สบายดีท่านประธาน
สบายดีโค้ชจัมโบ้สบายดี
ครับ อ่า
เศรษฐีทุกๆท่านในห้อง
สบายดี เป็นไงมั่งมีรายชื่อใครมั่งเมื่อกี้
มีรายชื่อลูก
ลูกมีลูกกี่คน
มีลูกสี่คน
อ๋อแล้วลูกหมดเลยอ่ะที่ที่เขียนเลย
ลูกลูกคนโตเสียชีวิตแล้วและยังสามคนสี่กับคุณแม่
แล้วแล้วเขียนชื่อลูกมากี่คน
เขียนลูกซื้อลูกมาสามคนสี่กับคุณแม่
แล้วก็สี่เป็นคือคุณแม่เองเหรออ่ะคนแรกตัดใคร
คนแรกปัดออกลูกชายคนที่สอง
เพราะอะไรอ่ะ เจ็บไหมตอนที่เราตัดลูกชายออกเจ็บปวดไหม
เจ็บค่ะ
เจ็บปวดใช่ไหม
เจ็บ
โกรธไหมที่ให้ตัดลูกออกเนี่ย
เพราะว่าลูก
ไม่โกรธโกรธผมไหมที่ผมบอกให้ตัดเนี่ย
คนที่ ไม่โกรธอาจารย์
อืมน่ารักมากเลยโอเคแล้วคนที่สองคือใครอ่ะ
คนที่สองตัดลูกชายคนที่สาม
อืมเพราะอะไรอะครับ
เพราะ พ่อข้าเจ้าสร้างครอบครัวแล้วข้าเจ้าก็มีเฮือนมีอันเป็นของลูก
อืมคือหมายความว่าลูกมีครอบครัวแล้ว
ใช่
อ๋อ
เขามีบ้านเป็นของของลูกเอง
แล้วคนที่สามตัดใคร
คนนี้เจ็บปวดที่สุดเลยเพราะเป็นลูกสาวคนเล็กของขน้อยเนาะลูกสาวลาก็เลยว่าได้ตัดออก
ตัดลูกสาว
เจ้า
ตอนที่ตัดนี่น้ำตาไหลไหม
น้ำตาไหล
อืม
เจ็บปวดเจ็บปวดมากเลย แล้วยังแต่ตัวเอง ก็แสดงความดีใจเนาะที่ว่า มาทั้งตัวและหัวใจที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
โอ้ มาข้ามมาจากข้ามมาจากเวียงจันทน์ใช่ไหมครับ
ข้าน้อยเห็นภาพที่อาจารย์เอาลงที่คันเอาแล้วก็ใส่สนะ ปีสองพันหกเนาะข้าน้อยก็ถึงอุบัติเหตุเนาะ พ่อก็ป่วยอยู่แล้วก็เสียชีวิตเนาะถึงชีวิตของข้าน้อย ข้าน้อยมาพบทับอับทุลิตเนาะข้าน้อยจะสู้ให้ได้
เออ เออ เอาเอาขนลุกเลยนะเนี่ยขนลุกเลยนะครับ
โคตรที่อยู่เบื้องขวามือของพวกเรานี้
อ่าอ่าอ่ามีมีรูปตัวเองไหมมองเห็นไหม
น่าจะมีอยู่ใน
ต้องมีสิใช้คำว่าได้เออต้องมีสิ
ต้องมีใน
ต่อต่อ
ในท้ายปีนี่แหละ
นี่ต่อต่อจากด็อกเตอร์นี่เลยดีไหมดีไหมตรงเนี้ยด็อกเตอร์
ดีค่ะ
ดีเนาะอ่าอ่าอ่า
ดีค่ะ
นะครับ อ่าทุกคนนี่ขอจองไว้แล้วนะ ขอจองตรงนั้นแล้วนะ
ดีค่ะ
อ่ะตบมือเพื่อนหน่อยครับตบมือเพื่อนหน่อยมีอะไรจะบอกไหมเดินทางมาจากสปปลาวเมื่อไหร่ครับอยู่อยู่ตรงไหนของสปปลาว แขวงอะไรเขาเรียกแขวงอะไร
จ้ะ
แขวงอะไรครับ
เว้าภาษาลาวเนาะ
แขวงภาษาลาวเลยพวกเราเดี๋ยวผมแปลให้ฟังนะ
ค่ะ ข้าพเจ้าชื่อศรีสมรเนาะ ศรีสมรสุนดารา ก็เป็น ท่านหมอเป็น ด็อกเตอร์เนาะที่เรียนจบ แข้วทันตแพทย์
ว้าว
รุ่นที่ยี่สิบสี่ของแพทยศาสตร์ที่เวียงจันทน์เนาะสมัยเวียงจันทน์ปัททีอันนี้คนหนึ่งเจ้า
แพทยศาสตร์
และก็แสดงความดีใจที่มาฮู้จัก Top Up Tourist โดยโค้ชน้ำโมและโค้ชน้ำหวา
ว้าวคนน้ำโมและคนน้ำหวาน
น ประทับใจหลายและก็ขอบคุณนำ ครูอาจารย์และก็ท่านประธานที่เพิ่นมีห้อง
โอ
ให้พวก้เขามาเฮียนฮู้ ถ้าเฮามีเงินเฮามาลง สิบเจ็ดสองเก้าเก้า แล้วเฮาบ่มาเฮียนฮู้ นำท่านที่สำเร็จเฮ็ดจังใดเฮาสิสำเร็จได้ ก่อนเฮาสิสำเร็จก่อนเฮาสิมีธุรกิจอันใดอันหนึ่งเฮาต้องมีต้นทุนชีวิตของตนเอง ขอบใจที่ข้าน้อยฝันหา Top Up Tourist ข้าน้อยมาเจอแล้วข้าน้อยเห็นแล้วข้าน้อยจะสู้ให้ได้
โว้ ไอ้ขนลุกอ่ะโอ้
สู้ให้ได้
เฮ้ย โอ้ โอเคใช่ไหม
ลาวแตก
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดีใจด้วยนะครับเนี่ยโอ้โหนี่ โอ้โห อะไรอ่ะตบมือเพื่อนเลยตบมือเพื่อนเลยเออ เออ เอาเอาซะเอาซะขนลุกเลย
มีทั้งหลาย
แล้วแล้วรู้ไหมว่าเพื่อนเพื่อนเยอะเลยเนี่ยนี่ก็สปลาวใช่ป่ะนู่นนู่นไอ้น้องนู่นก็สปปลาวโอ้โห
ดีใจเด้ออันนี้อยู่แขวงเวียงจันทน์เมืองหินเหิบทางขึ้นอ่า
โอ้โห เมื่อกี้ที่เขาบอกว่าเขาเป็นด็อกเตอร์ใช่ไหม แล้วก็เรียน ทันตแพทย์ด้วยอ่ะเดี๋ยวไปคุยกับพี่หมอนะครับไปคุย